สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางด้านเยฟกินีปริโกซินมหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวรัสเซียซึ่งเป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็เป็นเจ้าของกลุ่มวากเนอร์ทหารรับจ้างที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในเมืองบักมุตของยูเครนได้เผยแพร่แถลงการณ์ในฐานะผู้นำกลุ่มวากเนอร์ส่งหนังสือถึงทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย แจ้งยุติการปฏิบัติการทั้งหมดที่เมืองบักมุตในภูมิภาคดอนบาสในวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนื่องจากบอกว่าไม่ได้รับการตอบสนองอย่างน่าพึงพอใจจากรัฐบาลรัสเซียที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งมอบเครื่องกระสุนปืนเพิ่มเติมให้กับกลุ่มวากเนอร์ที่กำลังปฏิบัติการในเมืองดังกล่าว ขณะเดียวกันนั้นเยฟกินีปริโกซินระบุในจดหมายถึงทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูเกี่ยวกับการเตรียมการถ่ายโอนภารกิจทั้งหมดให้กับกองทัพอักมัสของทางด้านรัมซานคาดิรอฟผู้นำสาธารณรัฐเชชเนียหรือว่าผู้นำสาธารณรัฐเชเชนนั่นเองนะครับ ด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อการประกาศของผู้นำกลุ่มวากเนอร์อย่างไรก็ตามเยฟกินีปริโกซินนั้นออกคลิปหลายชิ้นที่ผ่านมาประณามทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูและพลเอกวาเลรีเกราซิมอฟประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมรัสเซียว่าความไม่เป็นมืออาชีพของรัฐบาลรัสเซียเป็นปัจจัยสำคัญทำให้นักรบวากเนอร์หลายหมื่นคนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบในประเทศยูเครนทั้งนี้วากเนอร์มีบทบาทมากขึ้นต่อเนื่องในสงครามยูเครนนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเดินหน้ากระชับพื้นที่ทางตะวันออกแต่กลับกลายเป็นว่ามีการงัดข้อกับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียโดยเฉพาะเยฟกินีปริโกซินนั้นเคยกล่าวว่าพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูทรยศชาติจากการไม่ยอมมอบการสนับสนุนให้กับกลุ่มวากเนอร์ทั้งที่ร่วมสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารรัสเซียในยูเครนมาตั้งแต่เริ่มต้น แม้บักมุตจัดเป็นเมืองขนาดเล็กแต่รัสเซียถือว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางหลักเชื่อมต่อไปยังเมืองใหญ่ที่อยู่ใกล้กันไม่ว่าครามาทอสหรือว่าสโลเวียนนอกจากนี้เมืองบักมุตยังเป็นเมืองเอกของภูมิภาคบักมุตเป็นแหล่งเหมืองเกลือและแหล่งยิปซัมที่มีความสำคัญต่อยูเครนอีกด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านเยฟกินีปริโกซินนั้นเคยออกมาประกาศว่าพวกเขาสามารถเข้ายึดใจกลางเมืองบักมุตได้และก็ไล่ต้อนทหารของยูเครนนั้นข้ามฝั่งแม่น้ำดนิเปอร์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปตั้งฐานอยู่อีกฟากฝั่งแม่น้ำหนึ่งแต่หลังจากนั้นไม่นานก็บอกว่าพวกเขานั้นขาดเรื่องของเครื่องกระสุนในการที่จะเดินหน้ารุกคืบต่อไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับก็เลยทำให้ประกาศบอกว่าถ้ากองทัพของรัสเซียหรือว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นไม่ยอมส่งกระสุนให้พวกเขาก็จะถอนตัวแล้วก็นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เยฟกินีปริโกซินนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะถอนตัวออกจากเมืองบักมุตในวันที่สิบพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะส่งมอบเรื่องของภารกิจทั้งหมดนั้นให้กับทางด้านคารอฟซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นสาธารณรัฐเชเชนนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่ เข้าร่วมกับทางด้านรัสเซียในการต่อสู้ในยูเครนมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเช่นเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านผู้นำเชเชนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าถูกวางยาพิษแล้วก็ไปรักษาตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่านี่ล่าสุดนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าจะรับภารกิจต่อจากทางด้านวากเนอร์ครับ